ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทอ Torfryy นะคะ วันนี้จะมาแต่งตัว ห้า ลุคกับ Black Blazer ให้ดูกัน ซึ่ง Blazer ที่ทอเลือกมาใช้เนี้ยเนี่ย จะเป็น Blazer สูทสีดำ คิดว่าหลายๆคนน่ะน่าจะมีตู้เสื้อผ้ากันบ้างละ จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับลุคที่หนึ่งนะคะ ทอเลือกเสื้อยืดสีขาวนะคะ ใส่คู่กับตัวกางเกงขาสั้น แต่ว่าช่วงปลายขาจะบานๆหน่อยนะ จะทำให้เราสามารถที่จะพรางขาเราให้มันดูเล็กลงได้นะคะ แล้วก็แมทช์กับ
ตัว แมทช์กับตัวนี้เลยเบลเซอร์สูทสีดำนะ
สำหรับลุคที่สองนะคะ ทอเลือกมาเป็นมินิเดรสนะคะ ความสั้นประมาณเหนือเข่านิดนึงนะคะ ใส่คู่กับ Black Blazer ตัวเดิมของเราเหมือนเดิมนะ สำหรับลุคที่สามนะคะ ทอเลือกที่จะแมทช์กับตัวเสื้อยืดสีดำยาวนะคะ คู่กับตัวกระโปรงไหมพรมลายเฉียงๆขาวดำนิดนึงเนาะ ลุคที่สี่นะคะ ทอเลือกแมทช์กับเสื้อยืดสีดำแล้วก็กางเกงผ้าทิ้งตัวสีชมพูนมนะคะ
เวลาเราเดินเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบผ้ามันมีความเคลื่อนไหวไปกับช่วงขาของเรานะ จะทำให้รู้สึกว่าพรางหุ่นไปได้หน่อยนะคะ
สำหรับลุคที่ห้านะคะ very basic มากๆค่ะ ก็คือใส่กับเสื้อยืดสีขาวนะคะ แล้วก็กางเกงยีนตัวโปรดนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทอด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะรู้ว่าคลิปต่อไปทอจะทำอะไรนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย